น้ำอย่างนี้มันน่าจะสะอาดเพียงพอ แต่กลัวว่าจะทนคนไม่ได้นะเนี่ยพอรู้ว่ามีปลาเท้าแล้วพวกจับกินเกลี้ยงแน่แน่ น้ำลึก
บริเวณนี้เป็นบริเวณลำธารในป่า ที่เราพานักท่องเที่ยวมาเปิดโปรแกรมเดินป่า จาก จุดจอดรถประมาณแค่ยี่สิบกว่านาทีครับ ไม่ไกล หน้านี้ก็เป็นหน้า หน้าแล้งแล้วนะครับน้ำก็ยังเยอะอยู่ นะครับ มีน้ำตกเล็กๆเรียกไม่เรียกเป็นน้ำตกเพราะว่า เอ่อน่าจะเป็นเอ่อเชิงตะพักของน้ำที่ไหลมานะครับบริเวณนี้เป็นลานหินแกรนิต นะครับสวยงามเย็นสบาย นะครับ จัดว่าเป็นอันซีนหนึ่งในทริปของเราที่พามาเที่ยวน้ำตกนะครับ ไม่มีใครพามาเที่ยวนะครับนอกจาก ของทางแพวิมานลอยน้ำพามานะครับ ระหว่างทางเดินมาจะมีกล้วยไม้ป่าเยอะแยะนะครับแล้วก็ นั่ง นั่งคอยก็จะมีพวกนกป่าบินมาอ่านมาให้เจอนะครับ
ไม้ตะเคียนที่หลังสวนหญ้าผมจะมีอยู่ต้นหนึ่ง ตั้งแต่เขาบอกว่ามันมีตั้งแต่ก่อนปู่ผมเลยนะพอมาสักพักหนึ่ง ใครก็ไม่รู้เจ้ากรรมมันขโมยตัดไปนี่ หมดท่าเลยสูญพันธุ์ ตะเคียน
น้ำไหลเย็นมากเลยนะครับ
เองไปไหนละ